สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง เบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอนในเช้ามื้อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางอ่า เลขน้องแมวนะคะเด้นอ่าน้องแมวจากทางร้อยเอ็ดนะคะน้องแมวนี่เพิ่นบ่ทันได้เคยมาเฮ็ดจักเทื่อเด้อพี่น้องคะ ได้มาแล้วสำหรับตัวเลขน้องแมวนะคะ จากปู่สารคามสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
เบิ่งแล้วรวย เบิ่งแล้วรวยchannel เบิ่งแล้ว รวยหมื่นล้านหมดสลัดเด้อ
ค่ะ
เอฟซี เบิ่งแล้วรวยทั้งหลายทุกผู้ทุกคนหมดประเทศ มื้อนี้มีผู้มีแนวทาง น้องแมวมาใหม่มาคนละหม่องมาตลอดเอ็ด
ค่ะปู่
โทรมาทีเดียวนำหาจนว่า หลงหลงที่หลงแดนหลงทาง ปอดเจอคำ
โอ้เนาะปู่ <laughs> ค่ะ
ผู้หญิงมาเนี่ย แต่ผู้หญิงเรียกมา
โอ้ผู้หญิงผู้หญิงก็มีน้องแมว
เออขับรถมาเองละ
ค่ะปู่
ผู้เฒ่าทำนะ
บ่
โอ้ยมันขนาดว่า
เพิ่นบ่ทันได้เคยมาเนาะค่ะปู่
เห็นแล้วว่าท่านว่า เห็นน่ะน้องแมวหลวงปู่เห็นเชือกผูกข้อศูนย์เขียนไว้อย่างดีว่าท่าน
ค่ะ
ไม่ได้ว่าเอาซ้ำโอ้แต่มันเสียดายว่าท่าน
อืม
น้องแมวก็หกหนึ่งหากระถินมาครับ
ค่ะ ค่ะปู่
ก็เลย ก็เลย ตัดสินใจพากันมาเอา ของเจ้าของได้ว่าท่าน
ค่ะปู่
ตัวได้ก็นั่นละตรงไปให้ก็มี เจ็ด ศูนย์สาม
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งเจ็ด
โอ้แต่ว่าตัวเลขชัดเด้เนาะค่ะปู่เนาะ
อืมงามอยู่
ค่ะปู่ เจ็ดศูนย์สามกับหนึ่งเจ็ด
ก็จะซื้อซื้อไว้ซื้อของเจ้าของอะถามเบิ่งเสียผูกข้อกับน้องแมวมันนั่นคือกันละ
อืม แต่ว่าของเจ้าของนี่ก็สิซื้อไว้ แต่ว่าก็สิท่าเบิ่งอันลูกกอกแมวกับอันเสือกผูกคอว่าติค่ะปู่
อืม
ค่ะ
บ่ได้ถามเสียผูกข้อแล้วมันคิวไหมก็เจ้าได้น้ำไหม
คิ้วคัก คิ้วคักค่ะปู่เสือกผูกคอนั่น
ก็เจ้าได้น้ำไหมอีกก็เจ้าก็เจ้าได้น้ำหลายเสียงกันเนี่ย
โอ้
เจ้าชนบุรีทั่วมามันนี่กินเจ็บผูกข้อกูมาสั่น
ค่ะ อืม ค่ะปู่ ดีใจนำเพิ่นเนาะเพิ่นหมดหนี้หมดสินเนาะค่ะปู่เนาะ
โอ้ยดีใจแล้วใครก็มี
ค่ะ
อยู่ทั้ง เอ๊ะทั้งไล่ทั่วมาเมื่อแล้วแถวมันนี่มีแต่ที่มึนๆเนาะ
ค่ะปู่
ที่หลายว่า ทั่วมามาไปบ่ทันเลยแล้ววันที่ยี่สิบรอรอ
ว้ายยี่สิบห้าคือสินั่งท่าหน้าจอพุ่นนี่เนาะค่ะปู่เนาะ
เห็นมันแล้ว
<laughs> ประชันกันไหมปู่
บ่มีผู้ใดมาถ่ายทำนะ
ทั้ง
คันมีผู้ถ่ายทำนี่ก็นี่มันไข่เด้
อันน้ำน้ำเศร้าท่วมแล้วบ่ค่ะปู่
จักแล้วว่าสารคามก็ท่วมเนี่ย เศร้าไอ้พวก
แม่นทั้งทั้งปู่นี่เศร้าท่วมไปคะทั้งหม่องปู่อยู่นี่ค่ะ
ผู้อยู่โน่นโน่นบ่มีท่วมจักเที่ย
โอ้มันบ่ท่วมบ่ติค่ะปู่
ออกงามบ่หยังนี่
อ๋อจ้ะปู่
มีหอนหญ้าปีนี้หญ้าบ่มี
ค่ะ วันที่ยี่สิบห้าว่าติโอ้ยประชันกันหลายเนาะปู่เนาะประชันกัน อันทั้งเสือกผูกคอทั้งลูกกอกแมว
เออลูกกอกแมวว่าผู้ใดก็โทรมาถามลูกกอกแมวแล้วเพิ่นได้ ได้ได้ได้ทั้งสองแม่เขาเจ้าได้ทั้งล่างทั้งบนแม่
ป้าดที่โถ เอ้า
ก็ปู่ก็บอกว่าซื้อสิบ สิบหกกับสิบห้า สิบห้า สิบหกอันนั้นก็ศูนย์
ค่ะ
ศูนย์หกกับแปดหกตอนนี้แม่เนาะ
อืมมันก็เลขบ่หลายโตเนาะค่ะปู่เนาะ
ลูกหยัง โอ้บอก YouTube แล้วเพิ่นก็ดึกเอาตัวว่ามันก็ถึงทั้งล่างทั้งบนแล้ว
ค่ะ อืม โอ้คักคัก
ว่า เออ แถวทางไกล ทั่วมาหลายทั่วมาครับผู้นี่หลายอยู่เลยแต่ว่า
จ้ะ
ก็ว่ารอรอวันที่ยี่สิบห้าเมื่อเมื่อนี้เอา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 น้องแมว <coughs> ร้อยเอ็ดก่อน
จ้า
น้องแมวร้อยเอ็ดผู้เฒ่าจะเรียกขับรถมากนะ
โอ้หลงทางเพิ่นเพิ่นหลงทางบ่ค่ะปู่
ขับรถ ที่ แต่เพิ่นว่าถามว่าก็เลยว่ามาว่าปีมาว่าปีก็มาวัดกุฎอ มาวัดบันเขาว่ากุฎอว่าเราเด้มาว่าวัดปู่นี่หลงไปปูนหอหน้าดุนมันบัดนี้
อ๋อสอดไปพุ่นเลยบ่ติ
เออเลยกลับบอกโทษโทษมาอีกคนเรียกว่ากลับมาพี่เออเนาะกลับมา ตำบลบ้านหวายเพียนเนาะ
ค่ะปู่
อืมก็เลยมาหอดคำคำก็เลยเห็นไอ้เพิ่น
อืมเพิ่นมาจักคนเหรอค่ะปู่
อ่ามา มาสามคนเนี่ยผู้เฒ่าเนี่ย
ผู้เฒ่าทั้งเบิดบ่ค่ะปู่
เออผู้เฒ่าทั้งหมด
ผู้เฒ่าทั้งเบิดแล้วก็ผู้ผู้หญิงพร้อม
มันมีคนหนุ่ม ผู้หญิงพร้อม <laughs> ใจกันนะ
โอ้ใจคักเนาะค่ะปู่เนาะ
เออก็เลยเฮ็ดให้ก็เลยได้ที่ส่งไปล่ะคือในเพิ่นเบิ่งก็ได้
อืม จ้าเดี๋ยวข้างหน้าสิจ้า
อันเพิ่นมัก อันมันอ่ามันสิมีเจ็ดศูนย์สามกับ เจ็ดหนึ่งสิล่ะ
จ้าปู่
เพราะอย่างมันเปลี่ยน ตัวอื่นมันมันบ่เปลี่ยนมันเป็นเปลี่ยนตัวนั้นนะ
ค่ะโอ้แต่ว่าชัดเด้เลขชัดค่ะปู่
เออแต่ว่า เลขศูนย์สามกับศูนย์เจ็ดนี่ว่าได้ยินว่าดังเนี่ย
ค่ะ
อืมบอก YouTube ปู่ไปฟังมึงเขาหนึ่งฝันว่าฝันว่า เขามาให้สามศูนย์เดี๋ยวหรือบอกกันบอกตายเนี่ย
เออค่ะ
ฝัน เออบัดนี้ว่าบัดนี้เขามาบอกสิได้ไปหาซื้อน้ำอำเภอเพี้ยนซื้อน้ำ แถวอุดรบ่มี ตัวนี้อันแล้วว่าซั่น
ค่ะ
โอ้ยอันมาจากไผเนาะวะปู่สารคามเนาะวะปล่อยก่อนหมู่หั่นเนาะ
สารปู่สารคามก่อนหมู่เลยต่องวดแล้วก็ แลงวันที่สิบหกปู่ก็ปล่อยแล้วเนาะค่ะเนาะพอเลขออกก็ปล่อยปุ๊บหล่นล่ะค่ะ
เออ
ของปู่
คันศูนย์นี่มีอยู่สามตัวเด้อศูนย์
มีตัวใดนะคะปู่
เอาเพิ่มอีกจักตัวหนึงก็เป็นสี่แต่ว่ามันสิมี แต่ว่าตัวตัวเด่นมันสิมีแต่ว่าตัวรองมันมีศูนย์นี่คือเอา เอา เอาศูนย์สาม เอาเอาเอาสามศูนย์ไปสิละสามศูนย์ แปดศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ทั้งที่ละ
อืมที่เป็นที่ติดศูนย์เนาะค่ะปู่เนาะ
ที่ที่ติดศูนย์เนี่ย
ค่ะ
เออเบิ่งเบิ่งแนวทางมันสิมาจังซี่ไหม
จ้า
ตั้งกระทงมีสี่อันเนี่ยกระทงคือศูนย์เนี่ยกระทงมันเหมือนมันหมดเนาะ
ไอ้ไอ้ในในอันในใบสลากบ่ครับปู่
เออบัดนี้มีผู้หญิงผู้หนึ่งกระทงสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่ครับอัน หนึ่งแปด กระทงตี
โอ้
ผู้ตีนะผู้ตีกระทงหนึ่งหนึ่งสี่กับหนึ่งแปดกับสี่ศูนย์
หนึ่งสี่หนึ่งแปดแล้วก็สี่ศูนย์
เอออันนี้สลากผู้ตีสลากเนี่ย
โอ้จ้าปู่อันนี้สลากอันนี้
แต่ว่าเออแต่ว่าอยู่ในประจำวันของปู่นี่ แบบอยู่ในสูตรของปู่นี่มันมีแค่ สามศูนย์กับศูนย์แปดเท่านั้นละ
ในประจำวันของปู่มีสามศูนย์กับศูนย์แปด
เออเจ็ดศูนย์นี่เจ็ดศูนย์นี่มันมาบังเอิญนี่ซิมันมาโท่มมันมาเข้าจังหวะ
ค่ะ
ได้น้ำมนต์ได้น้ำมนต์นะ
จ้า
แต่ว่านี่ศูนย์นี่เขาเฮ็ดไว้มีมีแค่จับคู่นี่ศูนย์สามศูนย์แปด
ค่ะ
เออ ขันหนึ่งก็มี เอ่อ หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งหก หนึ่งเก้าหนึ่งแปดเท่านี้แล้ว
อืมค่ะหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งแปด
เออก็มีหนึ่งวันเถอะ
จ้าปู่อันนี้ในประจำวันเนาะค่ะปู่เนาะ
เออในในประจำวันแต่ว่ามันมาเข้ากับ อ่าเลขกันสลากสลากนี่สลากนี่งวดว่าอันผู้ก็ไปเปิดไปเที่ยวที่พาเนี่ย
ค่ะ
เที่ยวที่พาอยู่ใบไม้ก็ถือเนี่ย
อืม
เนี่ยงวดนี้เที่ยวสิบแปดกับสิบสี่ กับ สี่ศูนย์
ค่ะปู่
อยู่ได้สามคู่
เอาอันนี้ในสลากมีมีสามคู่
เออตอนได้น้ำมนต์นี่ กูกับ มักมักอ่ะ เจ็ดสามศูนย์นั่นละ
จ้า
เจ็ดสามศูนย์ตัวเด่น ตัววงกลมเลย
ค่ะ จ้าปู่
มันเจ็ดหนึ่งนี่ก็ เน้นเน้นเน้นเจ็ดหนึ่งนี่ละ
เจ็ดสามศูนย์หรือเจ็ดศูนย์สามนะคะปู่
ปูสีเตียมันพลิกพลิกแพงพวกของอันน้ำมนต์ไปก็คือเจ็ดสามศูนย์แหละ
โอ้เอาเป็นเจ็ดสามศูนย์เนาะค่ะปู่เนาะ
อืมถ้าตัวตรงมันนั่น ตัวอยู่ในบาทมันมันมันเป็นตัว เจ็ด ศูนย์สามแล้ว
อืมจ้าปู่
อืม อันนี้อันนี้เป็นลูกเอ่ออันนี้น้องแมวมันเป็นลูกกอกได้น้องแมว
จ้าน้องแมว
อืมแมวแมวสามสีแต่ผมไม่เคยเห็นตะเกีย
บ่ทันได้เคยเฮ็ดจักเทื่อเอ้าแต่ว่าลูกกอกบางหนึ่งก็สามสีดิล่ะเนาะค่ะปู่เนาะ
เออลูกกอกกับสามสีแต่ว่ามันมันมันคิวกันเลยถามเขาเจ้าสีมาวันที่ยี่สิบห้าละ
อืมค่ะปู่
กำลัง รวบรวมเงินมาเฮ็ดต้นดอกเงินมาหาปู่อยู่
โอ้ค่ะ
นี่ต่างสังสีมุ่งสังสีศาลาเก่านี่มัน
จ้าปู่ โอ้ย่อมือนำเพิ่นเนาะปู่เนาะอนุโมทนานำเพิ่นค่ะเพิ่นจะแม่นโชคดีคัก เพิ่นเฮ็ด
ได้ผู้ละแสนนี่
อืมเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ได้กลับคืนมาแล้วเนาะปู่เนาะ
เออผู้เพิ่นนั่นเจ้าของเพิ่นเนี่ย
จ้า
ได้ผู้ละแสนผู้ละ อืม
ก็ใครอยู่ค่ะเพิ่นก็ได้
เออ
ค่ะปู่
ได้พ่อซอยพ่อค่าน้ำมันพ่อไม่เฮ็ดบุญแล้วเพิ่นเฮ็ดบุญกฐินอยู่
จ้าปู่ ค่ะ
นี่ละครับมีมีอัน น้องแมวน้องแมวมื้อนี้น้องแมว ลกแมวมื้อนี้อัน เอฟ ซี ก็ใกล้จบไปละ
ใกล้จบแล้วค่ะปู่พอดีค่ะสิบนาทีแล้วค่ะ
สิบนาทีเด้อ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี ของเบิ่งแล้วรวย เบิ่งแล้วรวย channel เบิ่งแล้วรวยเหมือนลากสลัดเอ้ย เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ ปังๆเลยงวดนี้ มั่นใจเลยละสามศูนย์ศูนย์สามเนี่ย
ค่ะปู่
น้องแมวมั่นใจเยอะ
จ้า ค่ะปู่
กับ ศูนย์เจ็ด อยู่นี่ละ
ค่ะ
มันมันเข้ากันอยู่กับมันสูตรสูตรต่างๆเนี่ย
จ้า
สูตรเด้อสูตรยันจีทิศสูตรหกยันเออสูตร หกตัวก็เข้ากันไหมเจ็ดศูนย์ไหม
จ้า
อืมมันก็เข้ากันเลยครับมันเข้ากันอยู่มันสีมานาสีมานะ
จ้าปู่
อืมแต่ว่าเลขกันออกยุขานี่ บ่ได้ท่านได้แต่ว่ามันเข้าควบกันซื่อ
อืมเฮาก็เอาตัวที่แน่ๆพุ่นล่ะเนาะค่ะปู่เนาะ
เออตัวตัวแน่ๆพุ่นแต่ว่าเพิ่นว่าเก้าหกเก้าห้าหกกับห้าศูนย์ว่าซั่นหาซื้อกันว่าซั่นบัดนี้ไปมาว่าบ่แม่นว่าซั่น
อืม โอ้ย มันก็จะถ้าว่าจั่งซั้นก็คือจั่งหลอกเขาเจ้าเนาะปู่ ต้องเอาที่คักๆนั่นแหล้วเพิ่นสิเสียเงินหลายรอบ
เออมัน มันเสียเงินก็ต้องต้องเอาเอาตัวจริงๆของเพิ่นออกมาจากปากเพิ่นหมดแล้ว
เอา แม่นเอาจากปากเพิ่นนั่นแหล้วจะได้บ่เสียเงินหลายรอบเนาะอันนั้นบ่แม่นก็สิเฮ็ดเพิ่นให้เสียเงินตั่วน่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าซากันมันเริ่มมันเริ่มซามันดังเนี่ย
ค่ะ
ดังทั้งนี้ดังก็ยังนี่จ่ายเงินเดือนบ่ได้แล้วอยู่ ถึงเป็นล้านล้านเนาะสิบล้านเนาะ
จ้าปู่ พุ่นละกระทาอันมือของมันแมนพุ่นละนบค่ะปู่เนาะ ที่สิได้บ่เสียเงินหลายรอบ
เออเพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยอยู่ เออเพิ่นสิปล่อยอยู่เพิ่นทันได้ปล่อย
จ้าปู่
ให้ปู่สิบอกยังมันละ
จ้าปู่คะ
เออ
จ้า
เอา
ขอบคุณปู่หลายๆเด้อ
ให้มี
จ้า
เออ เอฟ ซี มีความสุขความเจริญแล้วก็ แอดมินก็เดินทางปลอดภัยมีความสุขความเจริญนี่ ป้าเอ่อ ญาติโยมมันผู้เป็น เอฟ ซีโชคโชคลาภลาภลำลำเรื่อยๆละ
จ้าปู่คะ
เออเจริญพรเจริญ
ปู่คะขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ จ้าจ้า
เจริญพร
ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะนี่เด้อค่ะเป็นตัวเลขหยดน้ำตาเทียนนะคะที่ปู่สารคามและโอได้ทำพิธีให้นะคะเลขน้องแมวนะคะน้องนี่เพิ่นกับว่าท่านได้เคยมาเฮ็ดจักเทื่อดอกพี่น้องคะเป็นเลขน้องแมวสามสีนะคะมาจากทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะตัวเลขชัดเจนมากๆเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาฟังสรุปตัวเลขนะคะที่ปู่สารคามสรุปมาให้สิมีตัวใดแน่มาติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากปู่สารคามค่ะเป็นตัวเลขน้องแมวน้องแมวนี่ยังไม่ทันได้มาเคยเฮ็ดจักเจอเด้อพี่น้องเด้ออ่าเพิ่นมาจากทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเป็นคุณแม่มานำกันสามคนนะคะปู่ก็บอกว่าหลงทาง อีกต่างหากนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าปู่เราก็ได้เฮ็ดให้เนาะพี่น้องเนาะก็ได้ตัวเลขมาดังนี้นะคะสำหรับตัวเลขอยู่ในขันน้ำมนต์ของปู่ได้มาเป็นเจ็ดสามศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะปู่ก็วงกลมให้ที่เจ็ดสามศูนย์เด้อค่ะเด้อในส่วนนี้นะคะเป็นตัวเลขน้องแมวเนาะค่ะเนาะแล้วก็เลขประจำวันนะคะ ประจำวันมีสามศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์นะคะตีปกสลากนะคะมีหนึ่งสี่ หนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์สี่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้ออ่าแล้วก็มีบอกข่าวข้าวข่าวสารนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ถ่ายอยู่นะคะ บ่ว่าสิเป็นเลขเชือกนะคะเลขเชือก เลขลูกกอกแมวแล้วก็เลขออกยุขานะคะ อ่าเลขเชือกกับเลขลูกกอกแมวนะคะเพิ่นสิมาท่มกันมือวันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะปู่เราก็สิได้เฮ็ดให้ในมือวันที่ยี่สิบห้านะคะถ้าปู่เฮ็ดแล้วปู่เราก็สิส่งข้อมูลมาให้แอดนะคะแอดก็สิส่งให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าส่วนตัวเลขที่อยู่ขาที่เคยออกอยู่ขานะคะ เพิ่นได้แล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ปล่อยเด้อพี่น้องเด้อเฮาจังใดเฮาก็มาตามปู่สารคามนะคะปู่ก็บอกว่าถ้าได้ข้อมูลจังใดนะคะถ้าผู้ใกล้ชิด เพิ่นบอกนะคะปู่เราก็สิมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุคนได้ติดตามกันเนาะค่ะเนาะเอาอันนี้ก็ฝากข่าวข่าวข่าวสารนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อ่าท่านใดที่ถามกันเข้ามาเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นตัวเลขน้องแมวนะคะจากทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พิจารณาเบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะเด้อนำมาเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะผิดถูกบ่ว่ากันเนาะค่ะขอบคุณขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆแห้งๆปังๆไปน้ำกันในงวดมื้อวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้ค่ะจากปู่สารคามค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าว่าอยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากปู่สารคามเลขน้องแมวนะคะตัวเลขก็มีเพียงซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ